มาเด้อจ้า มื้อนี้เฮ็ดหยัง ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว เรามีพริกนะคะ ใส่ส่ำนี้พอ ใส่หลายเผ็ดหลายจ้ะ ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ว้าว และแล้วก็ละเอียดแล้ว ตำด้วยบักถั่วจ้า หั่นลงไปเลย ถ้าบักถั่วนี่จะบ่ปรุงก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเป็นบักหุ่งนี่จะปรุงน้ำให้มันแซ่บๆ ก่อนเลย แล้วจะเอาบักหุ่งไป แต่ว่าบักถั่วนี่ซั่วมันจะตำละเอียด ถ้าเราปรุงน้ำให้มันแซ่บ แล้วก็จั่งเอาบักถั่วลงไป เวลาตำบักถั่วน้ำมันก็จะกระเด็นใส่ตาข้อยปิ้งปังปิ้งปัง ดังนั้นข้อยต้องตำให้มันละเอียดซะก่อน บักถั่วข้อยจั่งจะปรุงทีหลังเด้อจ้า สูตรข้อยเด้นี่ แล้วเราก็ตำให้มันแตกๆ นะคะ พอมันแหลกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าเข้าไป น้ำปลาร้าจัก 3 ช้อนกำลังดีจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บไปนะคะ ใส่เท่านี้พอ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาว มีบักนาว ใส่บักนาวไปจ้า ถ้าบางอันบักนาวก็เฮ็ดเปลือกมันก็เฮ็ดให้ขมเด้อ แต่ว่าถ้าล็อตใดซื้อมาแล้วมันซิมเบิ่งแล้วมันบ่ขมก็ใส่ทั้งเปียกได้ อันนี้มันบ่ขม ข้อยก็จะใส่ทั้งเปียกเลยจ้ะ ใส่มันทั้งเปลือกไปเลย แล้วก็ตำให้เข้ากัน ซิมเบิ่ง ขาดน้ำปลาอยู่นิดนึง ใส่น้ำปลากันเด้อจักหน่อยหนึ่ง ซิมเบิ่ง ได้แล้ว มาเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินข้าว มากินนำกัน ตำบักถั่วจ้ะ มื้อนี้ตำบักถั่ว ว้าว น่ากิน น่ากิน มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย อยู่นี่ล่ะ มาเด้อจ้า กินข้าว ข้าวเหนียวหมูหวาน แล้วก็ตำบักถั่ว โต๊ะข้อยเฮ็ดมาจากหยัง เต้นเต้นเต้น ก็ครกข้อยนั่นล่ะค่ะ เอาถาดใส่ เวทีกินข้าวแม่ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ คนเพื่อนๆ กินนำกัน